โอเคเอาพี่มอดมา ขอบคุณ เวลามีจำกัดเอาถ้างั้นอุ๋งอิงมาเลยลูกมา
น้องอุ๋งอิงเลยเนาะเวลาไม่น้อย
เอาส่วนขณะที่รออุ๋งอิงนะครับมานะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับเสืออิงต้องอิงออนนะครับมื่อนี้บุญงานของเฮามาเองนะครับตัวแทนของทางบริษัทร่วมเดินทางกับสาวน้อยแพงอยากผิวเนียนหน้าขาวใสกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ วันนี้3ก้อน3ก้อนร้อย คันสีว่าวเนาะปกติก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนละ38
เมื่อนี่
บาท
เช็คหนึ่งสอง
ใช่ 38 บาท
ครับ
วันนี้บัตรผ่านประตู
one two
บัตรผ่านประตู ราคาเท่าไหร่พ่อ120 ตี เอา
อ๋อ120
เนาะนะครับส่วนในงานนะครับเรามีสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ3ก้อน3ก้อนใหญ่บวกอีก3ก้อนน้อยเซตนี้ อุ้ยบออีพออยู่นี่ห้องก็ทุ่มกว่า มันพอท่านพ่อจะเฝ้าเปิดเถอะได้แท้ได้ที่เปิดแท้ เนาะนะครับอ่ะนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ3ก้อนใหญ่ปกติแล้วราคา120
ครับ
บาทบวกอีก3ก้อนเล็กเป็นราคา150 บาทแต่วันนี้นะครับ3ก้อนใหญ่3ก้อนน้อย150
อืม
บาทแต่เราเพียง100 บาทเท่านั้นมีเพียง50ท่าน50คนนะครับพี่น้องครับ
ครับ
สนจิตสนใจนะครับยกมือกับทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยส่วนบนเวทีแจกฟรีบัดที่นี่พี่น้องทดลองใส่ลองเมืองครับว่าจะหอมถูกใจหรือไม่ขันมันหอมดีนะครับเป็นตะไส้ดีนะครับ50คน50ท่าน100
อันนี้แจกฟรี เป็น
บาทครับ3ก้อนใหญ่3ก้อนน้อยเอาบุ๋งอิงมาลูก
ครับ อยู่นี่อาจจะพอกันเด้อนะครับ
จ้า น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักคนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้หัวใจสองเย็นเห็นผู้หญิงทดลองน้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาเจียน เปิดเพลงประกอบใจห้ามมันไหล ไปทวินเขาใจ น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะผู้สวยเขานั้นเหมือนเบื่อเกิดมาจนบ่มีหมองเสือคือสันผู้ดีรักคนพี่มองบนพื้นผม จงความรักชั่วเขาให้จ่อยเคยใจแล้วสักคนบ่เก่งก็ถอยอย่างเซ็งใจวุ่นมุนนี้ เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากผวังรักและช่างก็จะคอยพี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงตมนั่งทนเอาไว้ถึงตมนั่งทนเอาไว้อภัยนั่งก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรับความจริงยิ้มทีเดียวบ่ง่ายคือน้องสองแต่นั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไปแค่เขาคนอกจมแสนเศร้าอดทนมาด้วยซื่อๆหน้าตาและในมอนสู่เมื่อเต็มห้องและที่นอน หลงมาเป็นปี วันนี้จะลา เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอยฝากผวังรักและช่างก็จะคอยพี่จ๊ะอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงตรมนั่งทนเอาไว้ถึงตรมนั่งทนเอาไว้อภัยนั่งก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรับความจริงยิ้มทีเดียวว่าง่ายคือน้องสองแต่นั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไปแค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยซื่อๆน้ำตาไหลในมอนสู่มือเต็มห้องเลยที่นอนแก้มอ่อนๆอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงจ้า
เอาอาจารย์ของผู้เบาก็แหลกหนึ่งเพลงนะครับขณะที่รอนะครับกับสมุนไพรอ่อนวันนี้มีเพียง50ชุด50ท่านเท่านั้นนะครับเส้นนี้อยู่ที่ราคา150 บาทแต่เรามาฝากท่าน50คน50ท่านครับ100 บาทเท่านั้นเปิดไฟ
เปิดไฟแล้ว
มาทางพี่น้องทั้งโพ้นไส้มาอยากพี่น้องทั้งรอยเอ็ด
ครับ
เคยมาเธอหนึ่งนี่จื้อว่าผิดเมื่อสมัยประมาณ 2540 กว่า ไม่นี่นะครับฝนตกแห้ง
ตะกี้ก็เค ยมาอยู่สามขาอยู่ทั้งไหนกูจำบ่ได้โดนแล้วล่ะ
ที่จื้อ สามขาพวกไก่กัน
อันนี้เปิดไฟให้แหนพยนต์
เปิดไฟเปิดทำไมครับผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มโสมโอทีครับ
อ๋อ
ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินดีผสมสารสกัดจากโสม
แม่
จำหน่ายทั่วไปนะครับอยู่ที่ท้องตลาดขวดละ10 บาทขวดใหญ่ๆครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังหลายคนแล้วก็ว่าโสมโอทีเป็นนี่ยังเป็นยาเดี๋ยวสันไม่ใช่ครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
บาท แม่
ที่มีซิงค์และแอลคาร์นิทีนพี่น้องปวดดึงปวดซ่าน้ำหัวเวลาเขาพักผ่อนบ่เพียงพอนะครับดื่มเข้าไปนะครับจะสามารถขับไขมันมาเป็นพลังงานได้เปิดไฟเรียบร้อยแล้วครับอายุ
ช่วยได้ 18 ปี
18 ปีขึ้นไปครับเดินไปที่บูธงานของเราแจกฟรีครับเงินแล้วหมดเลยนะครับทางผู้นำด้วยนะครับท่านผู้นำคณะกรรมการยังไปได้คือกันเด้อแจกฟรีคนละ1
แจกฟรี
ขวดครับจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยเดินไปที่บูธงานของเรานะครับ
ตั้งแถว ตั้งแถวให้เป็นระเบียบเด้อ
ตั้งแถวให้เป็นระเบียบนะพี่น้องเด้อจาก 2 แถว3
โอ้ยไม่ใช่
แถวเราแจกฟรีนะครับแจกฟรีและแจกทุกวันด้วย
ครับ
นะครับวันละ 1,000 ขวด
หมดแล้วหมดเลยครับ 18 ปี
หมดแล้วหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอายุ 18 ปีผู้ใดขึ้นมาจากของเป็นบ่าวเป็นสาวแล้วไปเลยนะครับห้ามเด็กอายุ 18 ปีต่ำกว่า 18 ปีเพราะว่าจะทำให้หัวใจเต้นเร็ว
ครับ ครับผมอย่าไปหุ่มเด้ออย่าไปหุ่มเด้อให้เข้าแถวเลยครับเด้อ
เนาะ เข้าแถวได้แม่เด้อนะครับไปได้ตลอดนะครับหมดแล้วหมดเลยเอาอีกหนึ่งผลงานเพลงหลังจากนั้นเข้าสีทำวิธีด้านหลังเวทีครับ
ผู้บ่าวคนแรกก็แค่อกหักกะเฮ็ดกันคักโพดอายก็ได้ฮักที่น้องโอนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละนอ บัดนี้ ขอบคุณค่ะ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอง บ่สนคำไผดึงจองกับเดียวเลยนอคือหักเป็นหัก เลขหักบ่ออกโตกลับอายมีคนใหม่แบบบ่งึดการคำอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ไงทองฟังงา ปานผู้กองนานหมอลำใจถึกอายเอาตีนย หมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันหักโพดอายก็ได้หักที่น้องโอนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่ผู้ดี อายละปีพากันย่างนี้ โอ้ ยยิ้มน้องสาย งายทองฟังลางปานผู้กองนานหมอลำ ใจถืออายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันหักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่ผู้ดี อายละปีพากันย่างนี้โอ้ ยทิมน้องสาย ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักแล้วโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาทักทายที่หลังนะครับ หรือเจ้าหน้าที่นะครับ